วันนี้ผมเอาโซล่าเซลล์พอดีเพื่อนให้มา เป็นโซล่าเซลล์แบบ UFO นี่เสาธรรมชาติทุกคน ตัดมันลงซะเลย แล้วก็ไปเสียบ เดี๋ยวกลับให้ดู นี่ทุกคน แข็งแรงด้วยนะ เป็นไง มันมีน็อตยึดสามตัว ก็ลองดู ยังไม่เคยเจอพายุ แต่ก็แข็งแรงระดับหนึ่ง เดี๋ยวรอดูกลางคืนทุกคนว่ามันจะสว่างได้กว้างแค่ไหน มืดแล้วทุกคน เป็นไง สปอตไลท์แบบ UFO ไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรทั้งนั้น เพราะว่าเป็นสปอตไลท์แบบโซล่าเซลล์ที่เพื่อนให้มา ก็สว่างได้ระดับหนึ่งนะทุกคน เพราะว่าถ้าไม่เปิดเลยเนี่ย โอ้โห ยิ่งมืดเลย แต่พอสะท้อนกับไอ้แผ่นคอมโพสิตตรงนู้น สว่างยิ่งกว่าเดิมเลย ปกติมันก็จะมืดเลย แต่มันยังมืดไม่มากทุกคน มันแค่ยังเย็นอยู่ ท้องฟ้าพระอาทิตย์ยังลงไม่เต็มที่ ท้องฟ้ายังสว่างอยู่ ประมาณนี้ทุกคน เสาธรรมชาติ ถ้าใครดูก็เอาเป็นไอเดียได้ทุกคน ถ้ามีต้นไม้เยอะๆ หรือว่าเป็นจุดที่เราอยากจะแบบว่าให้มีแสงสว่างอยู่แล้ว ก็ไปซื้อแบบ UFO มาสวมเอาเลย ถ้าเป็นต้นไม้ที่เราไม่ได้ห่วงนะ เราตัดให้มันได้ระดับแล้วเราก็เอาสวมได้เลย ดูเป็นไอเดียทุกคน ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ GM Style บ๊ายบาย